หยุดการเหยียดเชื้อชาติ ต่อต้านกลุ่ม 969 ต่อต้านพระสงฆ์เผด็จการ คือเนื้อเพลงอันล่อแหลมที่อยู่ในเพลง 969 ผลงานล่าสุดของ Rebel Riot วงพังหน้าใหม่ของพม่า กลุ่มคนหนุ่มที่ลุกขึ้นมาต่อต้านแนวทางการสอนศาสนาของพระวิรทุ พระสงฆ์ผู้นำกลุ่มชาวพุทธในชื่อ 969 ที่ยุยงให้ผู้นับถือศาสนาพุทธในพม่าต่อต้านผู้นับถือศาสนาอิสลาม ด้วยวิธีการที่รุนแรง
And the headline, The Face of Buddhist Terror, on the cover.
พระวีรทุซึ่งเรียกตนเอง ว่าเป็นบินลาเดนแห่งพม่า คือบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังการเผย
His speeches have been watched thousands of times on YouTube,
แพร่คำสอนสร้างความเกลียดชังต่อมุสลิมโรฮิงญาในพม่า
and his DVDs and leaflets distributed through much of the country.
โดยห้ามชาว พุทธไปซื้อของในร้านที่มีเจ้าของเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม
His Islamophobia has even carried over into the monastery,
และห้ามการ แต่งงานระหว่างสตรีพุทธและชาย มุสลิมโดยเตือนว่าอัตราการเกิดที่
where he and fellow monks advise against doing business with.
เพิ่มขึ้นจะทำให้มุสลิมซึ่งเป็นประชากร4%ของประเทศในปัจจุบัน กลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ของพม่าในอนาคต
But one group has been pushing for violence against Muslims for months.
พระสงฆ์ในพม่าถือเป็นบุคคลที่ได้รับ การยกย่องจากสังคมอย่างสูง
A new group.
แนวคิดของพระวิรทุจึงแทบไม่มีใครกล้าออกมาโต้แย้งแม้แต่ชาวพม่าหัวเสรี เว้นแต่คนรุ่นใหม่อย่างสมาชิกในวง Rebel Riot ที่มองว่าการใช้ความรุนแรงต่อผู้ที่มีความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่าง ไม่ใช่หนทางที่แท้จริงของพุทธศาสนา โดยนักร้องนำของวงยอมรับว่าพวกเขาอาจถูกจับกุม หรือถูกต่อต้านโดยผู้ศรัทธาต่อกลุ่ม 969 ที่ปัจจุบันมีอยู่ทั่วประเทศ แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิในการนับถือศาสนาของคนในชาติต่อไป แนวร่วมการต่อต้านความขัดแย้งทางเชื้อชาติและศาสนายังมาจากวง No U-Turn วงพังแถวหน้าของพม่า ที่แต่งเพลง People Wars เพื่อต่อต้านความรุนแรงต่อมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่ที่ลุกลามไปตามเมืองต่างๆทั่วพม่าเมื่อปีก่อน ซึ่งทางวงมองว่าความขัดแย้งในพม่าจะได้รับการแก้ไข หากผู้คนผู้เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศกล้าลุกขึ้นมาแสดงความเห็นของตนเอง ซึ่งเพลงที่พวกเขาแต่งขึ้นนี้ได้สะท้อนปัญหาจากความขัดแย้งทางศาสนาทั้งในพม่า และที่กำลังมีอยู่ทุกแห่งในโลก
รัฐบาลสนับสนุนกลุ่ม 969 นะคะ และกลุ่มนี้ก็ยังไม่ได้ถูกต่อต้านจากนางองซานซูจีค่ะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ มีนักวิเคราะห์ออกมาบอกเหมือนกันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ ก็อาจจะทำให้เหล่านักการเมืองระมัดระวังตัวในการแสดงออกนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากถูกมองว่าต่อต้านพระสงฆ์ค่ะ